สวัสดีค่ะ สวัสดีเสาร์วันเสาร์ค่ะ มื้อนี้สาวจุ๋มมาชวนพี่ชวนน้องกินข้าวนำกันค่ะ ได้ หมูสับผัดผักรวมค่ะ เป็นเมนูล้างตู้เย็นค่ะ ผักกะเหลืออย่างละนิดละหน่อย ก็เอามา หั่นแล้วกะ ผัดผัดร่วมกันค่ะพี่น้องค่ะ ปรุงรสชาติก็ตามใจชอบ <laughs> ขอโทษขออภัยค่ะ นี่แหละข้อเสียของการ อาหารยังอยู่ในปากแล้วก็ เว้า <laughs> เอิ้น ปรุงรสชาติก็ตามใจชอบค่ะพี่น้องค่ะแต่สาวจุ๋มจิ๋มจะใส่ ซีอิ๊วขาวน้ำตาลแล้วก็ผงผักค่ะเป็นผงผักใส่แทนผงหมูผงไก่ค่ะอืมแซ่บคือกันค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> รสชาติอาจจะบ่เข้มข้นนะคะ เพราะว่าสาวจุ๋มจิ๋มน้ำหนักโตเกินค่ะน้ำหนักโตเกินก็เลยจะลดปริมาณการ ปรุงด้วยเครื่องปรุงที่มีโซเดียมหลายๆค่ะก็จะใส่ เครื่องปรุง แบบดัดแปลงเอาค่ะพี่น้องคะ อืม อุ้ย <laughs> เมื่อกี้เป็นการ เป็นการของบรอกโคลีค่ะเอาไหม นี่ค่ะ เป็นแต่แซ่บบ่คะ สาวจิมขอตัวไปทานอาหารต่อก่อนนะคะเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย